พื้นที่จังหวัดราชบุรีต้องเตือนทุกวันก็จะขอพูดซ้ำๆอยู่แบบนี้ทางร่วมทางแยกขับมาจะช้าจะเร็วจอดชะลอนิดนึงดูหน่อยว่าไอ้ตรงแยกอื่นทางอื่นน่ะเขามีรถมาหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดใจตรงกันขึ้นมาอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกับเหตุการณ์นี้ฝั่งหนึ่งเป็นเก๋งฝั่งหนึ่งเป็นกระบะนะครับไม่มีใครจอดชะลอฝั่งไหนเลยสุดท้ายชนโครมกันกลางแยกพอดิบพอดีแล้วรถเนี่ยเสียหลักไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าริมทางงานนี้เสียชีวิตหนึ่งเจ็บไปอีก5รายครับ โอ้โหเกิดขึ้นเร็วมากคุณผู้ชมพอชนกันโครมปึ้งเข้าไปแล้วเสียหลักไปสอยเอาเสาไฟฟ้าส่องสว่างริมทางโค่นไปอีกหนึ่งต้นนะครับเหตุการณ์นี้เก๋งมิตซูบิชิสีขาวนะครับออกมาก่อนเลยขอไข่ทอทง7441นครราชสีมามาด้วยความเร็วบริเวณแยกจุดนี้แล้วเขาเห็นเป็นทางโค้งอ่ะน่าจะไม่รู้หรือเปล่าว่าไอ้ทางซ้ายมือของเขาอ่ะมันมีอีกแยกหนึ่ง แล้วจู่ๆนะฝั่งนั้นเป็นกระบะอีซูซุ4ประตูสีดำนะครับกไก่รอเรือ5553ราชบุรีมาก็ไม่ชะลอเช่นเดียวกันประสานงากันกลางแยกเต็มๆจนรถทั้งสองคันลากกันพุ่งไปอัดเสาไฟฟ้าส่องสว่างโค่นลงมา1ต้นครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกปิงปองในพื้นที่หมู่8ตำบลเตาปูนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง40 นาที30 มิถุนายนคือเมื่อวานนี้เลยตำรวจสภ.เขาดินพร้อมกับคุณหมอโรงพยาบาลโพธารามรวมทั้งหน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรีให้การช่วยเหลือนะครับตรวจสอบรถทั้งสองคันสภาพคือพังยับเยินฮะแล้วคันหนึ่งอ่ะยังคร่อมอยู่บนไอตัวเสาไฟส่องสว่างติดคาอยู่ด้วยนะครับแล้วเจอผู้เสียชีวิตในพื้นที่เนี่ย1รายเป็นผู้หญิงที่มากับรถเก๋งตอนแรกเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะแต่อาการสาหัสนะครับพยายามจะทำ CPR ปั๊มหัวใจแต่ทนอาการบาดเจ็บไม่ไหวก็เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยส่วนคนเจ็บ5คนนะครับเป็นผู้ชายอายุ59ปีผู้หญิง59ปีมีบาดแผลถลอกตามร่างกายเป็น2คนเนี่ยโดยสารมากับรถกระบะนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ชายอายุ 29 คนนี้ขาขวาผิดรูปเลยเด็กชายไม่ทราบอายุบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งไม่ทราบอายุอยู่ในอาการมึนงงมีบาดแผลตามร่างกาย3คนหลังนี้มากับรถเก๋งคันสีขาวนี่แหละนะครับทั้งหมดก็ได้รับการปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วตำรวจตรวจสอบจุดเกิดเหตุประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเคลียร์พื้นที่เพราะว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่มีฝ่ายไหนให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวต้องรอดู
เจ็บไปหมดเลยเนาะ
อาการเขาดีขึ้นก่อนแล้วจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ชาวบ้านบอกว่าจุดนี้ช่วยแก้ไขหน่อยได้ไหมเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากเลยช่วยพิจารณาแก้ไขหน่อยมันมีแค่
ฮะ ทำไมฮะ
ไอตัวที่ทาสีไว้กับพื้นถนนน่ะบอกว่าหยุดแล้วถามว่ารถเวลาขับมาเนี่ย
หยุด
ไม่หยุด
คุณมองพื้นถนนไหม
ไม่เชื่อ
จริง เหมือนเขาไม่สนใจอะ
ไม่แน่ใจว่า
สัญญาณไฟสักอันได้ไหม
หรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีป้ายบอกหรือเปล่าว่าข้างหน้าเป็นทางแยกหรือว่าสี่แยกแต่ว่าจุดเนี้ยมันมีป้ายสูงๆข้างบนเนี่ยพี่บอลเห็นแล้ว
ค่ะ
มันเป็นป้ายสูงๆข้างบนบอกว่าเป็นทางแยกเป็นป้ายที่มีป้ายสีเหลืองแต่ว่าเวลารถเนี่ยขับมาเร็วๆบางทีเขาไม่ได้มองด้านบนไง
อุ๊ย
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ชาวบ้านบอกว่าถ้าเกิดมาแก้ไขได้เนี่ยจะติดสัญญาณไฟจะติดป้ายเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมขอให้ทำเถอะไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยอีกแล้วครับ
เกือบตายเลยนะเกือบตายหลายรายแล้วก็ตายแล้ว
ค่ะ
ใช่
ด้วย1รายฮะ
หนึ่งรายฮะ
จากจังหวัดราชบุรีขยับมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีเหตุการณ์เขย่าวขวัญมีสาวคนหนึ่งเนี่ยขับวีออสเพิ่งไปทำบุญวีออสดำเพิ่งไปทำบุญมาระหว่างกำลังจะกลับบ้านเนี่ยระหว่างทางขับรถอยู่บนถนนไปชนสาวเคราะห์ร้ายตายคาที่ครับ
ครับ
จะเดินข้ามถนนน่ะ เอาแล้วทำไมอยู่ๆชนปิวกระจุยขนาดนั้นน่ะไม่เห็นเหรอเหมือนกับว่ามันมองไม่ทัน
อืม
ได้ไง เขาก็เดินของเขาอยู่คนเดียวแต่ตรงจุดดังกล่าวนี้ไม่ใช่จุดที่จะควรข้ามถนนอยู่แล้วมันไม่ใช่ทางเรียกว่าทางม้าลายไหมไม่ใช่อยู่ตรงกลางถนนเลยเพราะข้างหน้าคือสี่แยกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากจะมีจุดที่ข้ามก็ต้องไปตรงนู้นแต่ตามรายงานบอกว่าคนแถวนี้เขาก็ข้ามตรงไหนก็ได้เพราะสัญญาณไฟ มันเสียหายมันไม่ทำงานมานานพอสมควรแล้วเหตุการณ์นี้สาวเคราะห์ร้ายเนี่ยที่ตายเป็นสาวพม่าคนที่ชนไปเพิ่งไปทำบุญมาจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยมีวัดใหญ่โตมโหฬารเนี่ยหลายที่เนี่ยเพิ่งไปหนึ่งในวัดใหญ่โตดังแล้วกำลังจะกลับบ้านปรากฏว่าระหว่างทางเจอสาวพม่าข้ามถนนมาสาววีออสดำเขาก็เลยชนรุนแรงนะครับถึงขั้นสาวคนดังกล่าวเนี่ยตายคาที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนสุวินทวงศ์อยู่สารแดงที่ตำบลสารแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะฮะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรา
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ